จัดเต็ม
วันนี้เราจะไปเที่ยวเขาหน่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามายูเทิร์นตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะย้อนไปอีกนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นเขาหน่อนะคะ อยากจะมาลองเดินขึ้นเขาหน่อนะคะ ก็เลยตั้งใจมานะคะวันนี้นะคะ ก็ครั้งที่แล้วเราตั้งใจอยากจะมาขึ้นเขานะคะ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ ตอนนั้นเหมือน <laughs> มีเหตุนิดหน่อยนะคะ ก็เลยไม่กล้าขึ้นนะคะ ก่อนที่จะผ่านด่านฝูงลิงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเก็บสัมภาระปิดไว้ให้ดีก่อนนะคะ เดี๋ยว ลิงเขาเห็นถุงอะไรอยู่หน้ารถนะคะ เขาจะวิ่งมาหาเรานะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บสัมภาระ แล้วก็รัดสายให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะตอนนั้นเคยมาครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใจหายเหมือนกันนะคะ ก็เขากรูวิ่งเข้ามาหาเรานะคะ ตอนนั้นเราแขวนแก้วน้ำหวานไว้นะคะ ที่หน้ารถนะคะ เขาวิ่งมาหาเรานะคะ ก็ตกใจนะคะ ก็คิดว่าเขาจะมากัดเรานะคะ เขาก็กระชากถุงน้ำหวานไปก็ใจหายหมดเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะ ก็เลยตั้งใจจะไปขึ้นเขาในครั้งนั้นค่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ ก็เลยกลัวๆก็เลยกลับเลยนะคะ ก็มาเที่ยวอยู่แค่ด้านหน้านะคะ
ลิงน้อย <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นกันไปแล้วนะคะ ตาเอ ไม่ทำกันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรลูก ไม่ทำอะไร ลิงเยอะมากเลยนะคะ <laughs> เราจะพยายามเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่หยุดตรงฝูงลิงนะคะ เหมือนจะทำให้เรียกร้องความสนใจของลิงเขานะคะ เราจะขึ้นไปบนเขายอดนั้นนะคะ ตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบเก้า นะคะ เรามาถึงจุดพัก เรามาถึงจุดพักที่หนึ่งแล้วนะคะ โอ้ย เรากำลังจะไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านหลังนะคะ นี่คือทางที่เราขึ้นมานะคะ เรามาถึงจุดพักที่หนึ่งนะคะ ตรงนู้นนะคะ เราพักขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราก็จะ เดี๋ยวชมบรรยากาศก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะ มาถึง จุด พักที่สองแล้วนะคะ อีกประมาณสักสามสิบสี่สิบขั้นนะคะ เฮ้ย อ่าเหนื่อยค่ะ ไปนะคะ ไปกันต่อนะครับ <laughs> เรามาพักจุดที่สองนะคะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ โอ้ย บรรยากาศด้านหลังนะคะ ตอนนี้เรา ขึ้นมาถึง ตรงนี้แล้วนะคะ เราจะ ไปกันต่อนะคะ อันตราย ของ ลิ้นเหรอคะ ลื่นอ๋อเหรอ ระวังอันตรายระวังลื่นนะคะ ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงถึงแล้วนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกประมาณอีกชั้นหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้พูดผิดนะคะ ไม่ใช่อีกชั้นหนึ่งค่ะ หลายชั้นเลยนะคะ ก็ไปกันเรื่อยๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ
ฮึบ ฮึบ เห็นขยะไหมฮะไม่ดีเลยนะคะ เราควรน่าจะเอาไปทิ้งล่างนะคะ ขอฝากอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเรา ขึ้นมาเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นธรรมชาตินะคะ เวลาเรากิน ห่อขนมหรือเปลือกอาหารอะไรนะคะ ก็เราช่วยใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วก็ไปลงไปทิ้งล่างกันดีกว่านะคะ จะได้ มีธรรมชาติที่สวยงามกว่านี้นะคะ มีโยกครับมีบันไดโยก ฮึบ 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 จะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เรา ขึ้นตรงที่ได้หวัดเสียวมาชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีก อีกชั้นนึงนะคะคือตรงนี้นะคะ อยากให้ดูนะคะ นะคะ เราจะไปอีกนะ เกือบเก้าสิบองศานะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านหน้านะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ คือด้านหน้านะคะ ก็ บรรยากาศนะคะ เราจะไปกันต่อนะคะ ฮึบ ข้างล่างเหมือนก็มีถ้ำเลยนะ เฮ้ย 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 ฮึบ ฮึบ แล้วเดินก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะชมบรรยากาศด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นกันต่อนะฮะ โอ้เสียวๆอยู่นะฮะ ฮึบ ฮึบ ไอ้ ว้าย โอ้ย มาอีกชั้นแล้วนะคะ ตอนนี้เรา ขึ้นมา ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราจะไปต่ออีกนะฮะ เราจะพักตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะไปกันต่ออีกนะฮะ เดี๋ยวเราจะ มาชมบรรยากาศ ด้านหลังอีกทีนะฮะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ หันหลัง ขึ้นต่อนะฮะ <laughs> จะขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะน่าจะถึงแล้วนะฮะ ตรงธงชาติตรงนี้นะฮะ เราจะไปกันต่อนะฮะ เดี๋ยวหันหลังให้หน่อยนะฮะ นี่ฮะ ตรงที่เรา ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะไปกันต่อนะคะ ชืบ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งแล้วนะคะ เหลือน้อยเดียวนะคะ ฮู้ โอ้ย ไปต่อนะคะยังไม่ถึงนะคะ นี่คือที่เราขึ้นกันมานะคะ ไปกันต่อนะคะ โอ้ยเสียง เอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกก็ ยังทำใจได้นะคะตอนนี้เริ่มขาสั่นแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ย นี่นะคะ ที่เราขึ้นกันมา โอ้ย เสียวมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่า <laughs> ขาเริ่มหมดแรงนะอ่อนแรงนะ ยังไม่สุดนะคะ ไปกันต่อนะคะ โอ้ ก็อย่าพิงมากนะคะพยายามชิดเขาเข้าไว้นะ โอ้ย เสียวนะคะ วันนี้เราไม่ได้เอาเป้มาด้วยนะ กลัวของจะร่วง เราเหน็บกางเกงไว้นะคะขากล้อง ดูบรรยากาศด้านนี้นะคะ นี่คือด้านด้านหลังนะคะที่เราขึ้นมาจากบันไดนี่ฮะนี่คืออีกฝั่งหนึ่งของเขานะคะ โอ้ย สวยนะคะ พลาดไปแล้วพลาดไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เสียวมากเลย <laughs> ได้
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆกันดีกว่านะคะ
<laughs> น่ากลัวมากอะ ไม่กล้าออกไปข้างนอกเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ กลับกันแล้วนะคะ <laughs> ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำท่าลงกันนะ เราจะลงกันยังไง คิดว่าน่าจะ ถอยหลังลงดีกว่า
ตอนนี้เราก็ลงมาจากเขากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะเที่ยวและชมบรรยากาศกันแถวนี้ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็บริเวณด้านหน้านะคะ ที่เราขึ้นกันไปตอนเช้านะคะ เห็นเสาธงไหมคะ ที่เราขึ้นไปกันนะคะเมื่อเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศต่อนะคะ วันนี้เราต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ